มีหน้าล่ะ ถึงไม่มีใครกล้าเข้ามาในคลองนี้ ไม่ใช่ผีก็บ้าแน่ เสือกพูดอยู่คนเดียวอ่ะ
นานๆจะได้พบเมียสักทีขอหอมให้ชื่นใจหน่อยเถอะนะจ๊ะ แหมหอม
เออ เอ๊ะใครตบวะฮะ สงสัยผีจะตบ เออ
ชื่นใจจริงๆ
เออ ใช่แล้วผี เออเออ เออ โอ๊ย เฮ้ย ไม่อยู่แล้วเออ เออโอ้ยอยู่ผมหลอกแน่
อ่ะ
เห็นดีกว่า
ขอบใจนะอาทิตย์
เฮ้ย
โชคดี
เฮ้ย
เอ๊ะทูลหัวทำไมเนื้อตัวของนาคถึงได้เย็นเจี๊ยบอย่างนี้ล่ะหืม
ก็นาคเพิ่งอาบน้ำมานั่งตากลมอยู่ที่นี่ตัวก็เย็นนะสิจ๊ะพี่มาก
อืม โธ่ ลมเย็นๆอย่างนี้ออกมานั่งตากลมอยู่ทำไมกันเดี๋ยวก็ไม่สบายไปเท่านั้นเองล่ะแม่นาค อืม
นาคมานั่งเล่นที่ท่าน้ำนี่ทุกคืนละจ้ะพี่มาก นาคมาคอยพี่ เผื่อพี่กลับมานาคจะได้พบหน้าพี่เป็นคนแรก เราพบกันแล้วพี่ไม่ดีใจหรอกเหรอจ๊ะ
โอ้โห